มื้อนี้แม่นกสิพาเข้าไปเบิ่งพิธีรับนักเรียนใหม่มัธยมปลายจ้าลูกสาวคนใหญ่ของแม่นกนี่ล่ะ เพิ่นสอบเข้าเอกชนได้เอกชนจ้าบ่แม่นรัฐบาลเอกชน เอกชนแพงหลายค่าเทอมปีละแสนค่าชุดค่าหยังค่าชุดค่ารองเท้าค่า ไอ้พวกชุดกีฬาอิหยังรวมทั้งหมดนั่น32,000แล้วก็ค่าอิหยังอีกจิปาถะโอ๊ย แม่เห็นรายจ่ายแม่ก็เลยว่าไปลูกจบแค่มัธยมม.3นี่ก็พอแล้วล่ะ แม่เมื่อยก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นน่ะว่าให้แม่บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้ว่าให้แม่นกนี่ล่ะเพิ่นว่าเอ้าสิเลี้ยงลูกก็เลี้ยงลูกให้มันถึงฝั่งถึงฝาตั่วว่าซั้นเพิ่นว่า เลี้ยงลูกจนว่าให้จบปริญญาหางานได้พู้นแหล้ว เพิ่นเว้าจั่งซี้เอ้าได้ยินจั่งซั้นก็ต้องได้สู้กันไปเนาะจ้ะเนาะเขาให้จ่ายเท่าใดก็ต้องดิ้นรนนั่นน่ะจ้ะเฮ็ดงานไปเลี้ยงลูกไปผู้ใดก็สิยากคือกันนั่นเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงลูกมีลูกก็ต้องเลี้ยงให้เขาให้ไปถึงฝั่งถึงฝาคือว่าล่ะจ้ะมาเบิ่งพิธี เข้าโรงเรียนมัธยมปลายกันจ้ะ โรงเรียนเขาก็ใหญ่ใหญ่ นักเรียนทั้งหมด400กว่าคนจ้ะ
おはようございます。クラスごとの受付になります。お子様のクラスがわからない場合にはお声掛けください。はい。
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us.
อย่าลืมฝากกดติดตามฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์ให้แม่นกแหน่เด้อจ้าเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้าขอบคุณค่ะมาตาแน่